สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กุ๊กไม่ได้มาสอนโยคะนะคะ ก็คือวันนี้กุ๊กมาแข่งกีฬากันกับเด็กๆ ก็คือแม่แข่งด้วยลูกแข่งด้วยนะคะ เป็นการแข่งไตรกีฬา เผื่อว่าใครสนใจอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นกีฬา outdoor นะคะ ก็ลองมาเพราะที่เนี่ยมันเป็นสนามที่ไม่ใหญ่มาก คือเป็น new normal จัดแบบ new normal ก็คือว่ายน้ำในสระว่ายน้ำ ปั่นจักรยานกับวิ่งเนี่ยก็อยู่ในสนามกอล์ฟนะคะ ซึ่งที่นี่อยู่ที่พัฒนากอล์ฟคลับอยู่ชลบุรี แล้วก็กุ๊กก็มาบ่อยค่อนข้างบ่อยค่ะ ก็คือมันจะมีเลนให้เราขี่จักรยานพาเด็กมาวิ่งอะไรได้หมดเลยนะคะ ระยะนะก็จะมีระยะ sprint แล้วก็ super sprint sprint เนี่ยจะเป็นระยะสั้นนะคะ ก็จะว่ายน้ำเจ็ดร้อยห้าสิบ ปั่น สิบแปด แล้วก็วิ่ง ห้า แต่ super sprint เนี่ยสั้นลงมาอีกค่ะ เพราะว่าเขาทำมาให้เหมือนกับมือใหม่หรือว่าเด็กอะค่ะ มาเล่นได้ด้วยก็งานเนี้ยมีเด็กด้วยก็คือมีลูกกุ๊กด้วยนะคะ เด็กเยอะมากๆ super sprint จะเป็นว่ายน้ำสี่ร้อยเมตร ปั่นจักรยาน สิบสอง วิ่งกูไม่แน่ใจน่าจะ สอง กิโลนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูที่ว่ายน้ำนะ แล้วก็ที่ปั่นจักรยานกันด้วยนะคะ ว่ามันมันเป็นยังไงบ้างสระว่ายน้ำเนี่ยเขาเปิดใหม่เลยนะ เป็นอะไรนะ อารีนาเขาบอกว่าคือประเดิมเลยของใหม่มากๆของที่นี่นะคะ เป็นสระแบบ ห้าสิบ เมตร ว่ายกันมันมากๆเลย ลืมบอกว่างานเนี้ยเขาจะใช้ตัวนาฬิกานะคะ เป็นตัวจับเวลาแล้วก็มาเทียบกันว่าของใครเนี่ยเร็วสุด มีรางวัลด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้
รอมีเหรอ
ใครสนใจอยากแข่งนะคะ เขาเปิด สาม เดือนติดกันเลยนะ เดือนนี้ตุลาใช่ไหมคะ พฤศจิกาก็มี ธันวาก็มีด้วยนะคะ ก็กุ๊กก็จะลงทั้ง สาม อีเวนต์เลย เพราะว่าอยากออกกำลังกายมากนะคะ อยากเล่นไตรกีฬามาก ไม่ได้เล่นมานานมากๆนะคะ ประมาณ หก เดือนแล้วไม่ได้ออกกำลังกาย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูสนามกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปดูจุดว่ายน้ำนะ ปล่อยตัว อยู่ตรงแถวแถวสนามกีฬาตรงสนามสนามฟุตบอล นี่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เราปั่นจักรยานแข่งกันนะ อยู่ในนี้ โอ้ยไม่เคยเข้ามาตรงนี้เลยอ่ะ มีบึงตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำห้าสิบเมตร เดี๋ยวเลย อ่ะ เอาจักรยานจอดตรงแหลกตรงนี้เลยลูก แล้วเดี๋ยวเราเข้าไป เขาเป็น register ข้างในกัน เอาไว้ใกล้ๆหน่อยก็ได้ลูกจะได้ไม่ชนเขา จักรยานเท่มาก โปรมาก
ผู้ใหญ่อันนี้ของผู้ใหญ่
ใช่
ของผู้ใหญ่หมดเลย แต่ของเด็กเขาใช้ของผู้ใหญ่กัน
โปร ก็เดี๋ยวหนูโตแล้ว เดี๋ยวหนูขี่บ่อยๆ ก็ค่อยไปดูคันใหม่ลูก อันนี้หนูขี่มาตั้งแต่หกขวบ <laughs> ไหวไหม โอ้โห เก่งมาก อ๋อ ของตัวนี้สี่ร้อยสิบสอง
Super sprint สี่ร้อยสิบสองสอง
แล้วก็ของคุณกุ๊กอันนี้
สอง ของแม่กุ๊กเฉลห้าสิบ โอเค
ก็ว่ายแต่ว่าของคุณแม่จะจัดสตาร์ทคนละฝั่ง เพราะว่ามันจะมันจะครบ
อ่ะฮะ
loop มาแล้วมาขึ้นฝั่งนี้พอดี
อ๋อ
ถูกไหมเพราะมันมันจะมันห้าสิบเมตรสามห้าสิบเมตร
แยกกัน
มันเลยต้องว่ายเจ็ดรอบครึ่ง
ค่ะ
ครบเจ็ดปุ๊บแล้วก็มาขึ้นฝั่งนี้
อืม อ๋อ โอเค
นะครับ แล้วก็วิ่งเข้า
ค่ะ
transition
ได้ได้
ครับ
อ๋อ นี่จักรยาน
จักรยานสองรอบเว้ยธรรมดามาก
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะรอบหนึ่งหกโล
สนุกจักรยานสนุก
สนุกสนุก
แต่แต่คุณแม่ต้องต้องต้องปั่นสามรอบเพราะมันสิบแปดโล
แต่น้องจะไม่ค่อยชอบว่ายน้ำกันใช่ไหม
อ่าฮะ ได้ค่ะไม่มีปัญหา
สองรอบแล้วก็มาวิ่งรอบเล็กห้ารอบ
ไม่ชอบวิ่ง
โอเคค่ะ
ส่วนน้องวิ่งแค่สองรอบเข้า
โอเค
วิ่งแค่สองรอบ
เส้นชัย
ลองไปวิ่งก่อนไหมคะสองรอบถ้าไม่ชอบวิ่ง
ซ้อมได้ซ้อมได้เนี่ยวันนี้วันนี้
วิ่งวันนี้พรุ่งนี้เมื่อยแน่เลยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs> เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ไปว่ายน้ำเล่นก็ได้
เก็บไว้ก่อน ใช่เพราะไม่ได้ออกกำลังกายกันเลยอะ
อ๋อ
สระยาปรืดโอ้ยสระน่าว่ายมากเลยอะดีค่ะ นี่พรุ่งนี้เราจะปล่อยที่นี่นะคะกันเนอร์โดดลงตรงนี้นะ
เออก็น่าโดดแล้วนะ
<laughs> อันนี้เป็นสนามวิ่งนะคะหนึ่งกิโล รอบหนึ่งหนึ่งกิโล แล้วก็วิ่งรอบตรงบึงตรงนี้เลย เด็กๆจะวิ่งกันสองรอบ แม่วิ่งห้ารอบห้ากิโล แล้วก็ไปเข้าเส้นชัยตรงนู้นแดงๆ สวัสดีค่ะตอนเช้านะคะ วันนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเป๊ะพอดีเลยนะคะ อาหารเช้ามาส่ง ดูอาหารเช้านะคะ ที่เราไม่ได้บอกว่าเราไม่ลงไปทาน ก็ให้เขาเอาขึ้นมาให้นะเจ็ดโมง อันนี้นะมองอย่างนี้นะคะ มองอย่างนี้ เมื่อวานเขาให้มาติ๊กนะคะ เราก็ติ๊กไปหมดนี่เลย แม่เจ้า กินหมดไหมเนี่ย อันนี้คือสำหรับสองคนนะ breakfast ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอ้ยเยอะมาก เราปลุกเด็กๆนะคะ กูดกันเนอร์ตื่นได้แล้วลูกนักกีฬาน้อย ไป เมื่อคืนนอนกันเกือบจะเที่ยงคืนนะคะ นอนกันไม่หลับ ตื่นเต้น กูดคะตื่นแล้วลูกไปแล้วเราต้องออกจากตรงนี้แปดโมงลูก อุ้ยต้องออกจากนี้เจ็ดโมงครึ่งอะดิ ตอนนี้นักกีฬาของเราตื่นแล้วนะคะน้องกูกิน breakfast ยัง ขนมปังกินยังลูก
กิน
กินเรียบร้อย
ขนมปังไปเลยแคท
อ๋อโอเค แล้วกันเนอร์อ่ะ จริงๆกันเนอร์ไม่ใช่เพิ่งตื่นนะดู
อืม
ใส่ชุดแล้ว ใส่ชุดแล้วแต่นอนต่อ
หนาว
กันเนอร์ หนาวอะไรล่ะปิดแอร์ตอนนี้เรากำลังไปที่สนามแข่งจุดปล่อยตัวของว่ายน้ำนะคะ ไปกันเนอร์ไป ฮะ
เวลาตัดมันจะมีเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
เคไม่เป็นไรมันมันเหมือน มันเหมือนมีหินมีทรายลูก เวลาเบรกด้วย อ่ะขึ้นเนิน
ทำไมกูเป็นคนแข่งนะเราต้องแข่ง
เออไม่ไม่ไม่เดี๋ยวถ่ายน้องก่อน อันนี้เราจะมา register นะคะ คุณอภิวิช อภิวิช อยู่นี่ เป็นโควิดก่อนนะคะ อ๋อต้องตรวจโควิดก่อนแล้วดาวันทิตาลี
ตรวจไม่เป็นครับ
มาไปแยงกัน
เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เขาบอกลูก
แม่ตรวจเป็น ไม่เจ็บ ก็หนูก็แย่แย่เงยเงยหน้า
ตรงนี้
เอ้ยนิดเดียวเพราะจมูกเราอยู่ถึงตรงนี้เลยลูก เออ แล้วหนูก็ใส่เข้าไป
อุ้ยไม่กู
ไม่เป็นไร อันนี้เราตรวจผลตรวจโควิดนะคะนี่ของแม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ติดชัวร์ เออ
กดกดลง
เข้าไปอีกนิดนึง นิดนึง
ยังไม่ได้
นิดนึง
ไปอีกไปอีก
เก่งมาก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นะครับทุกท่านโหลดแอปเรียบร้อยใช่ไหมครับ
พอแล้ว
ใครยังไม่ได้นะครับมาปรึกษาได้ที่โต๊ะนะครับ
มาพี่แอร์ให้แป๊บเดียว
Help Desk นะครับ
ผมแหละ
เพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเราตามกำหนดการจริงเนี่ยเรา
เงยหน้าขึ้น
wave แรกเราเริ่มแปดโมงสิบห้านะครับ
พี่เขาแย่เร็วอะ ไม่เจ็บหรอก มันเหมือนจะฮัดชื่อเฉยๆ
ฉะนั้นคนที่อยู่ wave ที่หนึ่งนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่
และ wave
พี่มาช่วยดู
ได้แข่ง
ที่สองเนี่ยอยากให้ standby รอเลยนะครับ
หน่อยว่าได้ยัง
เดี๋ยวจะ brief ก่อน
เออแงหน้าขึ้นแงหน้าขึ้น เหนื่อยตรงแย่นี่แหละ ตอนนี้เราจักรยานมาจอดที่ transition แล้วนะคะ อันนี้คือน้องกันเนอร์หนึ่งร้อยกู๊ดหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ
แล้วของแม่กูกัน
ของแม่กุ๊กอยู่ศูนย์ศูนย์หกอยู่ตรงนี้
อ้าวงั้นกูก็อยู่ที่เดิมอยู่
นี่ของแม่กุ๊กตะกี้แม่วางศูนย์ศูนย์เจ็ดโอเคเราไปฟัง brief กันดีกว่ามาไปเอานาฬิกาด้วย
อ๋อไม่ต้องรู้เองรู้เองอยู่แล้วก็เผื่อเขาเผื่อคนมาแล้วเขา
พร้อมไหม หมุนแขนรอเลยกู๊ดหมุนแขนไปข้างหน้าหมุนหมุน warm warm หมุนแขนหมุนแบบตรงๆอย่างนี้หมุนอย่างนี้ เออ
สวัสดีชาย
ถ่ายอยู่ตรงเนี้ยกู๊ดถ่ายบรรยากาศ
โอ้
ตอนนี้เรารอนาฬิกาอยู่
อะไรนะ แม่กูก็ว่าอะไรนะ
เปล่าเขาแข่งเก่งเขาเก่งใช่
โอ้มีแต่มือโปรเราเป็น
ไม่เป็นไรเรามือสมัครเล่นนะคะ
เราไก่กาละเลย
<laughs> เป็นไงบรรยากาศ ของงานนะคะ งานน่ารักมากมันไม่ใช่งานแข่งมันเป็นงานแบบว่าเหมือนแบบ
แข่งกับตัวเองแต่แล้วก็
เรามาแข่งเออแข่งกับตัวเองมาแบบ
แต่แล้วก็มันก็มีคนอื่นอยู่ดี
challenge ตัวเองมาลองดูว่าเฮ้ยเวลาตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างหลังจากเราไม่ได้ออกกำลังกายกันมาหกเดือนนะคะเขากี่เดือน
เราน่าจะว่ายน้ำให้เร็วกว่าหนึ่งนาที
โอเค
โอ้ยอยากว่าเร็ว
เฮ้ยอย่าไปเร่งมากนะเดี๋ยวหมดแรง แข่งจบแล้วนะคะน้องกูนน้องกูน ใช้เวลาไปเท่าไหร่ลูก
ห้านาทีสิบเก้านาที
หนึ่งชั่วโมงสิบเก้า
ห้านาที
ห้านาทีอะไรล่ะ
กันนั่นหนึ่งชั่วโมงยี่สิบขนาด
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบ
คือน้องอ่ะเขาไปก่อนครูแต่ว่าเขาอ่ะ
มาเดินใช่ไหมเขามาเดินโอ้โคตรเหนื่อยเลย
วิ่งเออ
วิ่งไม่ไหวเลยอ่ะกู วิ่งไม่ไหวเลยอ่ะ เวลจอน
ตอนนี้กูว่ายน้ำใช่ปะให้ทายกูว่ายน้ำกี่รอบ
ว่ายน้ำสี่รอบ
ผิดสามรอบ
อ้าว อะไรแล้วกันเนอะ
สี่
นี่ทุกคนเสร็จกันหมดแล้วนะคะ
ไม่ก็คือพี่กูแบบพี่กูคือตอนนั้นกูเป็นอะไรไม่รู้กูมันเวียนหัวมากแล้วกูก็แบบว่ายเลี้ยวไปเลี้ยวมาแบบ
จะอ้วกเหรอ จะอ้วกเหรอ
แล้วเขาก็บอกว่า พี่กูหันมาอยู่อีกทีคนหายไปหมดเลย หันมาอีกทีแล้วแล้วสองเขาขึ้นกันหมดแล้วอะ
อู้ไหนดูดิ
แล้วกูก็กันเชียงกลับใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าแล้วคนที่ยืนนาฬิกากูเขาบอกว่าเออรอบเดียวพอแล้วขึ้นเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ไหวแล้วพอกูขึ้นน่ะกูก็เลยไม่ได้ขึ้นมาในกูอ่ะห้าห้าปี
ไหน นะกันนะ
ก็เลยไปขึ้นเขาไม่ขึ้น
เหนื่อย ไม่ได้ออกกำลังกายนาน
พอไปขึ้นใช่ไหมแล้วมันสูงใช่ปะแล้วฝรั่งคนนั้นเขาก็บอกว่าให้ช่วยกูส่วนเขาเขาบอกว่าชีสตองเขาเก่งมากแล้วก็อุ๊ย
ไอ้กันเนอร์รองเท้าพังนะคะ วิ่งไปรอบแรก อันนี้ใครให้รองเท้ากันเนอร์อ่ะ
รองเท้า เดี๋ยวนะไปคืนเขาอ่ะ
โอเคขอบคุณเขาได้ใส่แมสก่อนโลก
ว้าวโคตรเหนื่อยเลย
เอาแมสทิ้งไปแล้ว เอาแมสใหม่ อันนี้คือรองเท้าน้องกันเนอร์ดู แป๊ว <laughs> สภาพตายแล้ว อีกข้างหนึ่งอ่ะ
อีกข้างนึง
อีกข้างหนึ่งยังยัง <laughs> โอ้พังแล้วค่ะ ดีนะได้พี่พี่ของทีมงานเขาให้ยืมรองเท้า
เหมือนแบบ มันมันเปิดนิดนึงแล้วเหมือนน้ำมันหยดเข้าไปอ่ะแล้วมันไปทำให้กาวละลายแล้วมันก็จะ
อ๋ออ๋อ เออรองเท้าถ้าไม่ค่อยได้ใช้มันจะเป็นอย่างนี้แหละมัน โอเคไม่ดัน
ตอนปั่นจักรยานเหนื่อยสุด
สนุกไหมน้องกู๊ด
สนุกนะแต่ว่าเหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมอ่ะเดินซะเยอะเลยตอนปั่นจักรตอนวิ่งอ่ะ
นี่ดูมันดำ
ตอนวิ่งเดินซะเยอะ เห็นอยู่ ค่ะ
แต่ว่าฝนตกตอนนั้นที่แบบมันฝนมันแป๊บเดียวแล้วแบบละกูแบบดีใจ
อ๋อใช่ใช่ใช่มาโดนฝนตอนรอบสุดท้ายกันเนอะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วย
<laughs> ใครที่อยากมาแข่งกีฬาให้มาที่นี่พัฒนากอล์ฟนะคะ inbox เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ คอมเมนต์ถามกันได้นะคะ แล้วมาเจอกับพวกเรานะ เดือนหน้ามีอีก มาไหม
มา
อ่าเด็กบอกแล้วว่ามางั้นเจอเราแน่นอน ถ้าเด็กไม่แข่งแม่ก็แข่งนะคะ โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย